อาณาปานาสติพิขุทั้งหลายอาณาปานาสติอันบุคคลเจริญกรธรรมให้มากแล้วย่อมมีผลใหญ่มีอานิสงส์ใหญ่ก็อาณาปานาสติอันบุคคลเจริญแล้วอย่างไรกรธรรมให้มากแล้วอย่างไรจึงมีผลใหญ่มีอานิสงส์ใหญ่พิขุทั้งหลายในกรณีนี้ พิกุไปแล้วสู่ป่าหรือโคนไม้หรือเรือนว่างก็ตามนั่งคูขาเข้ามาโดยรอบตั้งกายตรงดำรงสติเฉพาะหน้าเธอนั้นมีสติหายใจเข้ามีสติหายใจออกเมื่อหายใจเข้ายาวก็รู้ชัดว่าเราหายใจเข้ายาวเมื่อหายใจออกยาวก็รู้ชัด ว่าเราหายใจออกยาวเมื่อหายใจเข้าสั้นก็รู้ชัดว่าเราหายใจเข้าสั้นเมื่อหายใจออกสั้นก็รู้ชัดว่าเราหายใจออกสั้นเธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งกายทั้งปวงหายใจเข้าว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งกายทั้งปวง หายใจออกเธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่าเราเป็นผู้ทำกายะสังขารให้รำงับหายใจเข้าว่าเราเป็นผู้ทำกายะสังขารให้รำงับหายใจออกเธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งปีติหายใจเข้าว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งปีติ หายใจออกเธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งสุขหายใจเข้าว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งสุขหายใจออกเธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งจิตตะสังขารหายใจเข้า ว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งจิตตสังขารหายใจออกเธอย่อมทําการฝึกหัดศึกษาว่าเราเป็นผู้ทำจิตตสังขารให้รำงับหายใจเข้าว่าเราเป็นผู้ทํำจิตตสังขารให้รำงับหายใจออกเธอย่อมทําการฝึกหัดศึกษาว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งจิตหายใจเข้า ว่าเราเป็นผู้รู้พร้อม procent, all, เฉพาะซึ่งจิตหายใจออกเธอย ouais ing, uh ่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่าเราเป็นผู้ทำจิตให้ปราโมทยิ่งหายใจเข้าว่าเราเป็นผู้ทำจิตให้ปราโมทยิ่งหายใจออกเธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่าเราเป็นผู้ทำจิตให้ตั้งมั่นหายใจเข้า ว่าเราเป็นผู้ทำจิตให้ตั้งมั่นหายใจออกเธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่าเราเป็นผู้ทำจิตให้ปล่อยอยู่หายใจเข้าว่าเราเป็นผู้ทำจิตให้ปล่อยอยู่หายใจออกเธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่าเราเป็นผู้เห็นซึ่งความไม่เที่ยงอยู่เป็นประจำหายใจเข้า ว่าเราเป็นผู้เห็นซึ่งความไม่เที่ยงอยู่เป็นประจำหายใจออกเธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่าเราเป็นผู้เห็นซึ่งความจางคลายอยู่เป็นประจำหายใจเข้าว่าเราเป็นผู้เห็นซึ่งความจางคลายอยู่เป็นประจำหายใจออกเธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่า เราเป็นผู้เห็นซึ่งความดับไม่เหลืออยู่เป็นประจำหายใจเข้าว่าเราเป็นผู้เห็นซึ่งความดับไม่เหลืออยู่เป็นประจำหายใจออกเธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่าเราเป็นผู้เห็นซึ่งความสลัดคืนอยู่เป็นประจำหายใจเข้าว่าเราเป็นผู้เห็นซึ่งความสลัดคืนอยู่เป็นประจำหายใจออก ภิขุทั้งหลายอาณาปานสติอันบุคคลเจริญแล้วกระทําให้มากแล้วอย่างนี้แลย่อมมีผลใหญ่มีอานิสงส์ใหญ่ภิกขุทั้งหลายเมื่ออาณาปานสติอันบุคคลเจริญทําให้มากแล้วอยู่อย่างนี้ผลอานิสงส์อย่างใดอย่างหนึ่งในบรรดาผลสองประการเป็นสิ่งที่หวังได้คือ อรหัตผลในปัจจุบันหรือว่าถ้ายังมีอุปาธิเหลืออยู่ก็จักเป็นอนาคามี